รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณครูของเราสวยหล่อผอเราก็น่ารักภารโรงก็ขยันมากๆหนูอยากไปโรงเรียน คุณครูของเราสวยหล่อผอเราก็น่ารักภารโรงก็ขยันมากๆหนูอยากจะไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิรัชดาแสนนาใต้ ระดับการศึกษา ปริญญาตรี วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ สาขาการประถมศึกษา ได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและได้ใช้กระบวนการคิด เกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เรียนได้กระทำลงไป เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้สมมติฐานพื้นฐาน2ประการ ประกอบด้วย ประการที่ 1 การเรียนรู้เป็นความพยายามโดยธรรมชาติของมนุษย์ และประการที่ 2 แต่ละบุคคลมีแนวทางในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน โดยกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ทำให้ผู้เรียนสามารถรักษาผลการเรียนรู้ให้คงทนได้มากกว่า และนานกว่ากระบวนการเรียนรู้ Passive Learning เนื่องจากกระบวนการเรียนรู้ Active Learning สอดคล้องกับการทำงานของสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ โดยสามารถเก็บและจำสิ่งที่ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ผู้สอน สิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ได้ผ่านการปฏิบัติจริง และสามารถเก็บจำในระบบความจำระยะยาว ทำให้ผลการเรียนรู้ยังคงอยู่ในปริมาณที่มากกว่า ระยะยาวกว่า